วันนี้นะคะ การจะจัดโปรลดครั้งใหญ่แห่งปีเลย ครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ กับโปรจองเท่าไหร่ลดเท่านั้นสูงสุด สามหมื่น บาทกันเลยนะ บอกเลยว่าลดเยอะที่สุดไม่เคยเยอะขนาดนี้เลยนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้ Toyota Fortuner นะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดสี่คันนี้เด็ดขาดนะคะ เป็นตัวท็อปนะคะ ขับสองขับสี่เป็นสีขาวหลังคา black top หรือว่าจะสีดำนะคะ บอกเลยนะคะ วันนี้การมีให้เลือกอย่างแน่นอน รถสวยไมล์น้อย สภาพป้ายแดงและที่สำคัญนะคะ การมี warranty ให้นะคะ นั่นก็คือประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปีหรือว่า สองหมื่น กิโลด้วยนะคะ และรถของเราทุกคันนะคะ การจะรับประกันนะคะว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม มีการตรวจสภาพแล้วจาก Inspection One to Car นั่นเองนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าซื้อรถของเราสวยทั้งตัวโครงสร้างนะคะ แล้วก็นะคะมีประกันเครื่องเกียร์ให้ และราคาก็ได้ส่วนลดจองเท่าไหร่ลดเท่านั้นสูงสุดถึง สามหมื่น บาท ของแถมก็จัดเต็มบอกเลยว่าไม่ซื้อยังไงไหวลูกค้า ให้ขนาดนี้นะคะ ครั้งเดียวในรอบปีเลย ใครได้ใครอยากได้ Toyota Fortuner ต้องรีบต้องไว เดี๋ยวการจะพามาดูคันแรกกันเลย บอกเลยแอบกระซิบเลยว่าไมล์น้อยมากๆลูกค้า เริ่มต้นกันที่คันนี้เลยนะคะ rare item ของจริง เพราะว่าจะเป็นรุ่น Legender นั่นเองนะคะ และภายในนะคะจะได้สีขาวดำ ทำไมถึงได้สีขาวดำลูกค้า ก็เพราะว่าเป็นตัวท็อปขับสี่นะคะ นั่นเองนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังหาอยู่ คันนี้ไมล์น้อยมากๆ เพียงแค่ สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้น และสภาพสวยสภาพป้ายแดงของจริงนะคะ กับ Toyota Legender คันนี้ลูกค้าท่านใดบางท่านยังไม่เคยดูตัว Legender นะคะ การต้องบอกก่อนว่าสำหรับคันนี้นะคะ ชุดแต่งของแต่งของตัว Legender นะคะ จะไม่เหมือนกับรุ่นอื่นเลยนะคะ นี่เข้ามาดูเลย เพราะเขาจะเป็นหลังคา black top สีขาว black top นั่นเองนะ และตรงนี้นะคะ ปกติจะเป็นโครเมียมใช่ไหมคะลูกค้า แต่นี่จะเป็นชุดแต่งสีดำทั้งหมดมาถึงตรงไฟเลยนะ เพราะว่านะในส่วนนี้คือเป็นของแต่งของตัว Legender นั่นเอง ตรงนี้นี่ลูกค้าเห็นไหมคะก็จะเป็นสีดำทั้งหมดนะคะ การบอกเลยว่าตัว Legender ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแล้วนะคะ สวยเท่ดุดันแน่นอน และการต้องบอกก่อนว่า Legender นะคะ เทียบเท่านะคะกับตัว ที อาร์ ดี Sportivo ก็คือรุ่นเก่านะคะ ที อาร์ ดี เนี่ยคือรุ่นเก่าใช่ไหมคะลูกค้า แต่พอเปลี่ยนเป็นโฉมปัจจุบันนะคะ โฉมใหม่เขาเปลี่ยนจาก ที อาร์ ดี Sportivo เป็น Legender โอ้โห ชื่อกระเทขึ้นเลยนะคะ บอกเลยว่าออปชั่นมากกว่าตัว ที อาร์ ดี แน่นอน นี่ตัวแม็ก โอ้โห ลายสุดเท่มากๆ ลูกค้า อันนี้เป็นลายเฉพาะของ Legender เลย เพราะว่านี่เห็นไหมคะ เขาใส่มาว่า Legender เลย และที่สำคัญนะคะ มีเซ็นเซอร์รอบคันแล้ว แล้วนะคะ ตัว Legender มาพร้อมด้วยระบบกล้องรอบคันแล้วด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ อย่างที่การบอกไมล์น้อยมากลูกค้า สวยๆเลยนะคะ นี่ภายในสวยมากนะคะ บอกเลย และคันนี้นะคะ ไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นลูกค้าไมล์แท้ไมล์จริงแน่นอนนะคะ และพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มี cruise control แล้วด้วย มีเกียร์ paddle shift ด้วยลูกค้า และตัวไฮไลท์ของคันนี้บอกเลยนะคะ ว่าออปชั่นจัดเต็มแน่นอนนะคะ นี่ฝาท้ายไฟฟ้านะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า central lock นะคะ แล้วก็นะคะทุกอย่างนะคะประตูนะคะนี่ที่การเลยจะเป็นสีขาวดำทั้งหมดนะคะ แล้วก็เบาะจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านั่นเองนะ นี่การให้กล้องดูเบาะเลยสวยมากลูกค้าดำนะคะ แล้วก็สีขาวอันนี้จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่น Legender ขับสี่เท่านั้น โอ้โห บอกเลยขับไปไหน สาวๆบอกเลย รู้เลยนะคะว่าเราขับรุ่นท็อปสุดขับสี่นั่นเองนะคะ และนี่ เอกสารคู่มือมีครบนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะรถสวย เอกสารครบนะคะ นี่คู่มือการใช้งาน Fortuner นะคะ นี่คู่มือการใช้งานต่างๆ การต้องบอกก่อนว่า Toyota Fortuner เนี่ยเขาเป็นนะคะรถที่นะคะใช้งานกันแบบโอ้โหบ้านเรานี่คือเยอะมากๆนะคะ และ Toyota นะคะเขาจะไม่มี book service แล้วนะคะ ลูกค้าก็คือจะเป็นออนไลน์ทั่วประเทศนั่นเองนะคะ และคันนี้เข้าศูนย์ตลอดด้วยนะคะ รถสวยประวัติสวย และที่สำคัญนี่เลยลูกค้า มีการตรวจสภาพจาก Inspection One Two Car นี่การโชว์เอกสารให้ดูเลยนะคะว่าเป็นรถเกรด A แน่นอนไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ คือเอกสารอันนี้การจะให้ลูกค้าไปด้วยนะคะ วันที่ออกรถนะคะ ลูกค้าจะได้ใบเซอร์อันนี้ไปด้วยนะคะ บอกเลยว่ารถสวยจริงและหน้าจอนะคะ ลูกค้าดูจอใหญ่มากเขาอัปเกรดให้เป็นจอใหญ่ขึ้นนะคะของ Toyota นั่นเอง สามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธนะคะนี่เชื่อมต่อบลูทูธวิทยุนะคะ และที่สำคัญนะคะ Apple CarPlay ก็มีมีระบบกล้องรอบคันแล้วด้วยนะคะ นี่บอกเลยว่าใครอยากใช้นะคะ ต้องรีบเลย คันนี้สวยมากแล้วก็แอร์ดิจิตอลนะคะ แล้วก็นี่ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเอง ลูกค้าสามารถเปลี่ยนเป็น เอช ทู แอล โฟร์ ได้เลยนะคะ แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นลายไม้ทั้งหมดนะคะ มี power outlet และตรงนี้นะคะจะเป็นปุ่มที่ช่วยในการขับขี่นะคะ ถ้าอยากประหยัดกด Eco เลยค่ะนะคะ หรือ normal หรือว่า sport นะคะ นี่จะมีในส่วนของ start stop ด้วยนะคะ ลูกค้าโหฟังก์ชัน ออปชันคือเหลือหลายจริงๆ และนี่เดี๋ยวการจะให้ดูแถวที่สองนะคะ บอกเลยว่าแถวนี้ใหม่มากลูกค้า โห ทำไมใหม่ขนาดนี้งงมากนะคะ คันนี้ใหม่จริงๆ แล้วขาวดำสวยมากลูกค้า บอกเลยใครกำลังมองหา Toyota Fortuner ต้องรีบต้องไวเลย คันนี้สวยมาก มีแอร์หลังแอร์สามตอนแล้วด้วยนะคะ และนี่การโชว์พรมเข้ารูปรอบคัน อันนี้การเพิ่งตัดสั่งให้เลยนะคะ ลูกค้าดำแดงนะคะ ตัดกับสีภายในทำให้ดูสุดหรูนั่นเองนะคะ และตัว Legender นี่นะคะ เราไม่ต้องไปใส่ครอบไฟให้เสียเวลา เพราะอะไรลูกค้าก็เพราะมันมาตามรุ่นนั่นเองนะคะ ขาวดำนี่สปอยเลอร์สีดำนะคะ หลังคา black top นั่นเองนะคะ บอกเลยว่าไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแล้วนะคะ กันชนก็ได้สีดำนะคะ แล้วมีเซ็นเซอร์ให้รอบคันด้วยนะคะ กล้องหลังเซ็นเซอร์รอบคัน นี่เครื่องยนต์ สองจุดแปด นั่นเองนะคะสำหรับตัว Legender และลูกค้าดูภายในใหม่มาก นี่ตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คนะคะ ภายในคือสภาพคือใหม่จริงๆนะคะ นี่การไล่ให้ดูเลยนะคะ บอกเลยไม่มีไขน็อตเลยคันนี้สวยจริงนะคะ โอ้โหหายาก rare item จริงๆนะคะ และภายในนี่การจะให้กล้องแพนให้ลูกค้าดูเลยนะคะ บอกเลยว่าสวยมากนะคะ ถ้าเอาถาดออกได้เลย นี่พรมเข้ารูปนะคะ และที่สำคัญ Toyota Fortuner นะคะ เขาจะเป็นแถวสุดท้ายนะคะ แถวที่สามเนี่ยเขาจะเป็นระบบแบบแขวนนะคะ ไม่ใช่พับแบบรุ่นอื่นนะคะ ใครอยากได้พื้นที่ตรงกลางนะคะ ไว้ของไว้อะไรเยอะนะคะ การแนะนำ Toyota Fortuner เลยนะคะ เพราะว่าเป็นแขวนซ้ายขวาทำให้พื้นที่ตรงนี้ใช้งานได้อีกเยอะเลย และฝาท้ายเปิดปิดแบบไฟฟ้านั่นเอง ออปชั่นของตัวท็อปคือมาเหนือจริงๆ และเดี๋ยวการให้กล้องวนเลยนะคะ ให้ดูเลยว่าสภาพนี้สภาพสวยของจริงนี่เราไลฟ์กันแบบว่าสดๆเลยนะคะ นี่ให้ลูกค้าดูเลยนะคะ ว่ารอบคันคันนี้สวยของจริงนะคะ แล้วก็นะคะในส่วนของ อ่าฝากระโปรงหน้านี่จะมีระบบเป็นโช้คด้วยลูกค้านะคะโช้คนี่ลูกค้าท่านใดกำลังหาอยู่นี่เครื่องยนต์ สองจุดแปด โอ้โหขับสนุกมากๆลูกค้าแล้วนะคะท่านใดกำลังดูอยู่นะคะ Legender คันนี้นะคะปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันเลยนะคะ ไมล์แค่ สี่หมื่น โลนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองจุดแปด หรือว่า สองพันแปดร้อย ซีซี นะคะ แล้วก็จะได้นี่ ใหม่มากนะคะ ในส่วนของแบตเตอรี่วันที่ สิบเอ็ด เดือน เจ็ด ปี หกเจ็ด นี้เองนะคะ โอ้โห การถึงได้บอกว่าคันนี้คือน่าใช้มากๆนะคะ ปีใหม่ไม่น้อยของจริงนะคะ คันนี้นะคะจะเป็น Toyota Fortuner สองจุดแปด Legender ตัวท็อปที่สุดขับ สี่ นั่นเองลูกค้าภายในสีขาวดำนั่นเอง และภายนอกจะได้สีขาวหลังคา Black Top ไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด วันนี้นะคะ การขายเพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นโหลงจากป้ายแดงน่าจะ ห้าแสน แล้วลูกค้า เพราะว่าตัว Legender ป้ายแดงนี่คือน่าจะโหล้านเจ็ดล้านเจ็ดกว่าแล้วนะคะ เพราะว่าเหนือกว่ารุ่นนี้ก็มีแค่ตัวแต่งพิเศษ จี อาร์ Sport นั่นเองนะคะ ที่มีมาเพิ่มก็คือตัวโฉมใหม่นี่เองนะคะ บอกเลยว่ารุ่นนี้นะคะโห คันนี้นะคะ ราคาดีอ๋อลืมอะไรลูกค้า ส่วนลด สามหมื่น ใครจอง หนึ่งหมื่น ลด หนึ่งหมื่น จอง สองหมื่น ลด สองหมื่น จอง สามหมื่น ลดสูงสุดถึง สามหมื่น บาท เมื่อตะกี้การบอก หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น ใช่ไหมลูกค้า ถ้าลูกค้าจอง สามหมื่น การลดเลย สามหมื่น เหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่น บาทเท่านั้น โอ้โห ราคานี้สุดปังของจริงของแถมก็เยอะนะคะ บอกเลยใครได้ไปโชคดีมากๆนะคะ ลูกค้า และสำหรับคันนี้นะคะ การบอกเลยว่าเป็นตัวไฮไลท์ของเราเลยนะคะ เพราะอะไรลูกค้า เพราะว่าจะเป็นรุ่น Toyota Fortuner ที อาร์ ดี Sportivo นะคะ คันนี้จะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ รุ่นท็อปสุดขับ สี่ กันเลยนะคะ เป็นตัวแบบว่า Sigma โฟร์ กันเลยนะคะ และที่สำคัญจะได้เป็น ที อาร์ ดี ด้วยสีขาวหลังคา Black Top คันนี้การบอกเลยว่าลดเยอะมากนะ การเอามาจัดโปรลดทันที หนึ่งแสน บาท เหลือเพียงแค่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ กับรุ่น ที อาร์ ดี ขับ สี่ ปี สองพันสิบเก้า ที อาร์ ดี โฉมสุดท้ายนั่นเองนะคะ โอ้โห บอกเลยว่าใครอยากได้ต้องรีบต้องไว คันนี้สวยมากๆนะคะ มาดูกันเลยดีกว่านะคะสำหรับตัว ที อาร์ ดี นะคะ กระจังหน้าตรงนี้จะเป็นสีดำทั้งหมดแล้วนะคะ ลูกค้าข้างล่างกันชนก็เป็นสีดำเพราะว่าเขาเป็นรุ่น ที อาร์ ดี นั่นเองนะคะ ไฟหน้าจะเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดแล้ว และคันนี้นะคะ แต่งในส่วนของตัวแม็กมาด้วยนะคะ โอ้โห อย่างดีสุดเท่มากๆนะคะ บอกเลยใครได้ไปสวยมากๆแน่นอนนะคะ แล้วนะคะคันนี้นี่การให้กล้องกวาดไปดูหลังคา Black Top เลยนะคะ นี่บอกเลยใครอยากได้สีขาว Black Top สุดเท่ต้องคันนี้เลยนะคะ ที อาร์ ดี ของจริงนี่การให้ดูเลยนะคะ ลูกค้าไมล์น้อยมากเพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น คันนี้เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะ พวงมาลัย multifunction เหมือนกันนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดแปด มี cruise control มี paddle shift นะคะ บอกเลยวันนี้จะรีวิวเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะคะ มีคู่มือเอกสารคือครบแล้วก็นี่เลยลูกค้าเบาะดำแดงรุ่นไหนไปไม่ได้ก็คือตัว ที อาร์ ดี Sportivo นั่นเอง แล้วก็จะมีเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วด้วยนะคะ นี่คันนี้ สวยมากแล้วราคาดีมากๆลูกค้า คือภายในของตัว ที อาร์ ดี เนี่ยจะรู้กันอยู่แล้วว่าแต่งสวยมากๆ นี่จะได้ลำโพง เจ บี แอล ด้วยนะคะ มี Navigator หรือระบบนำทางแล้วนั่นเอง การกดให้ดูเลยลูกค้าสามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ มีเนนะคะ แล้วก็ดูหนังฟังเพลงใส่แผ่นตรงนี้ ส่วนแอร์จะเป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนั่นเองนะคะ นี่การให้ดูขับเคลื่อนสี่ล้อลูกค้านี่เลยนะคะ ก็คือลูกค้าสามารถปรับตรงนี้ตามการใช้งานได้เลย ลายไม้ลาย Kevlar นะคะ ถ้าเป็นรุ่น ที อาร์ ดี ตรงนี้ทั้งหมดเขาจะเอาลาย Kevlar มาเล่น แล้วลูกค้าดูนี่ เบรกมือไฟฟ้าตะเข็บทุกอย่างนะคะ จะเป็นใช้ตะเข็บสีแดงทั้งหมดโอ้โห บอกเลยว่า คือน่าใช้มากๆนะคะ แล้วรุ่นนี้นะคะจะมีตัว cool box ด้วยนะคะ แล้วก็เก็บไว้ของนี่ คู่มือการใช้งานหน้าจอ คู่มือการใช้งานระบบนำทางนะคะ คือครบมากๆ คันนี้ใครได้ไปการบอกเลยว่าราคาดีมาก เพราะอะไรลูกค้า พอรุ่นท็อปสุดขับสี่ ที อาร์ ดี การบอกเลยว่าปกตินะคะ คนอื่นเขาตั้ง โอ้โห ราคานี่คือล้านนะคะ ลูกค้า หนึ่งล้านบวกลบนะคะ แต่วันนี้การมาตั้ง เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทถูกมาก และภายในสวยมากๆลูกค้านะคะ นี่การไล่ให้ดูเลยภายในนะคะ สวยนะคะโอ้โห น่าใช้มากๆเลย แล้วก็นะคะ อย่างที่การบอกนี่ ที อาร์ ดี ก็ต้องสปอยเลอร์ดำนั่นเองนะคะ แล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้านั่นเอง นี่ น่าใช้ไหมลูกค้าสวยมากๆนะคะ และภายในนี่ ลูกค้าดูเลยภายในคือใหม่มากนะคะ และได้สีดำแดงนะคะ และที่สำคัญนี่การให้ดูเลยตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คนะคะ ไม่มีไขสภาพเดิมๆนะคะ สวยมากบอกเลยใครกำลังหาอยู่ต้องรีบต้องไวเลยสำหรับคันนี้นะคะ คือรถสวยโปรเด็ดนะ แล้วก็จะได้ตัวนี่มันจะยิงลงมาลูกค้าเป็น ที อาร์ ดี นะคะ ถ้าเป็นสีดำเราจะเห็นเลยคำว่า ที อาร์ ดี แล้วก็ได้ลำโพง เจ บี แอล นั่นเองนะคะสำหรับรุ่นนี้ฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ครบมากๆ และนี่ไปดูห้องเครื่องกันเลยนะคะ ให้กล้องไล่ไปให้ลูกค้าดูเลยนะคะ คันนี้บอกเลย ใครอยากได้ต้องรีบต้องไวนะคะ ส่วนลดเยอะได้รุ่นท็อปสุดขับสี่นะคะ คันนี้การต้องบอกก่อนว่าจะเป็นโฉมในส่วนของนะคะ ที อาร์ ดี Sportivo ก่อนที่จะเป็นในส่วนของตัวโฉมใหม่นะคะ อันนี้จะเป็น ที อาร์ ดี รุ่นสุดท้ายแล้วนะคะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ แล้วก็นะคะจะเป็นเครื่อง สองจุดแปด ขับสนุกขับมันแน่นอนลูกค้าไม่มีอืดแน่นอนนะคะ คันนี้บอกเลยสวยมากนะคะ ราคาก็ดี โปรโมชั่นก็ดีนะคะ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปีหรือว่า สองหมื่น กิโลด้วยนะคะ ท่านใดแบบว่าหาอยู่นะคะ โอ้โห ต้องรีบต้องไวเลยนะคะ อย่างที่การบอกคันนี้นะคะ จะเป็น Toyota Fortuner สองจุดแปด ที อาร์ ดี Sportivo นะคะ จะเป็น ที อาร์ ดี โฉมสุดท้ายแล้วนะคะ หรือว่า ที อาร์ ดี สอง นั่นเองนะคะ และจะได้รุ่นท็อปสุดขับ สี่ ตัวแต่งพิเศษ ที อาร์ ดี นั่นเองนะคะ ปี สองพันสิบเก้า เลยลูกค้า และวันนี้คันนี้คันเดียวนะคะ การมาตั้งโปรลดทันที หนึ่งแสน บาท เหลือเพียงแค่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น บอกเลยว่า ราคาดีมากนะคะ และซื้อสดร้านการไม่บวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฟรีค่าโอน ฟรีน้ำมันเต็มถังขับรถกลับบ้านได้เลย และคันนี้นะคะ ซื้อฟรีดาวน์ได้เลย บอกเลยว่ายอดเหลือๆนะ ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนน่าจะอยู่ประมาณ หมื่นหกพัน แค่นั้นเองลูกค้า สูงสุดได้ เจ็ด ปี ดอกเบี้ยก็พิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ลูกค้าท่านใดกำลังหา ที อาร์ ดี อยู่ ราคาดี ขับ สี่ ที่หายากในตลาดการบอกเลยว่าห้ามพลาดคันนี้เลย คันนี้นะคะ การบอกเลยว่าพลาดไม่ได้เลยลูกค้า เพราะอะไร เพราะว่าเป็น ที อาร์ ดี Sportivo นั่นเองนะคะ โฉมสุดท้ายเหมือนกันนะคะ แต่ได้สีดำนั่นเองลูกค้า บอกเลยว่า ที อาร์ ดี สีดำหายากเหมือนกันนะคะ เพราะมันจะเท่มันจะดุดันนะคะ บอกเลยว่าใครอยากได้ต้องรีบต้องไว อ่ะเข้ามาดูเลยนะคะ คันนี้จะเป็นปี สองพั สิบเก้า พอเป็นสีดำลูกค้า มันจะดำไปทั้งหมดเลยอ่ะ มันจะดูดุดันจริงๆนะคะ และมาพร้อมด้วยทะเบียนสวย เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง นั่นเองนะคะ บอกเลยคันนี้สวยทุกอย่าง สีสวย ป้ายทะเบียนสวยภายในก็สวยสีดำแดง และแม็กนะคะ จะเป็นแม็กโฉมสุดท้ายนั่นเองลูกค้า ที อาร์ ดี สอง นะคะ จะเป็นสีโครเมียมสลับกับดำนะ บอกเลยแม็กตัวนี้ใครๆก็หาใช้นะคะ โอ้โห แบบสวยมาก และยังได้ภาษีพรบปี หกเก้า แล้วด้วยนะคะ สำหรับคันนี้ นี่ ภายในสีสวยมากลูกค้า สีดำแดงเอกลักษณ์ของตัว ที อาร์ ดี นั่นเองนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านั่นเองนะคะ นี่ไปดูไมล์เลย ไมล์น้อยมากเพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นลูกค้า เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะคะ ได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะ จะเป็นลาย Kevlar ด้วยนะคะ เชือกเขาจะใช้สีดำทั้งหมดได้นะคะ จะใช้สีดำทั้งหมดเลยนะคะ มีฝาท้ายไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับไฟฟ้า central lock คือครบทั้งหมดสำหรับคันนี้มีเกียร์ Paddle Shift ด้วยนะคะ และหน้าจอก็จะเป็นหน้าจอ โอ้โห ของโฉมสุดท้ายจะขยายใหญ่ขึ้นแล้วก็มีลำโพง เจ บี แอล นั่นเอง มี Navigator หรือระบบนำทางแล้วนั่นเองลูกค้านะคะ และในส่วนของแอร์ก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ นี่แยกหน้าแยกหลังแยกซ้ายแยกขวานะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้จะเป็นนี่การให้ดูเลยนะคะ จะเป็นลาย Kevlar ทั้งหมดแล้วนะคะ และนี่ลูกค้าการให้ดูเลยคู่มือเอกสารนะคะ คือคันนี้คือครบมากๆ ใครกำลังมองหานี่เป็นเครื่อง เป็นในส่วนของตรวจสภาพแล้วเป็นรถเกรด A แน่นอนนะคะ บอกเลยคือสวยจริงๆนะคะ คันนี้ใครกำลังมองหา ที อาร์ ดี สีดำนะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดคันนี้เลยนะคะ ได้นี่เบาะคือใหม่มากไม่มีช้ำไม่มีขาดนะ โอ้โห สภาพสวยมากแล้วก็ได้พรมเข้ารูปรอบคันนั่นเองนะคะ ทั้งคันเลย พรมเข้ารูปสีแดงนะคะ ที อาร์ ดี จะเป็นพรมเข้ารูปสีอื่นได้ยังไงลูกค้านะ ฝาท้ายไฟฟ้านะคะ คือพอเป็นสีดำลูกค้าเห็นไหมคะ สปอยเลอร์ทุกอย่างมันจะดูสีดำและดูดุดันไปทั้งหมดเลยนะคะ ตัดกับตัวแม็กที่เป็นแบบว่าใบพัดสวยมาก และภายในนี่ลูกค้าดูเลย ใหม่มาก ได้พรมเข้ารูปทั้งคันด้วยนะคะ คันนี้ไม่มีไขน็อตนะคะ ตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คคือใหม่มากนะคะ บอกเลยว่าเม็ดอาร์คเดิมๆไม่มีไขนะคะ ได้ลำโพง เจ บี แอล นะคะ แล้วก็นี่ฝาท้ายไฟฟ้า ใครที่กำลังมองหา ที อาร์ ดี สีดำที่หายากในตลาดบอกเลยห้ามพลาดคันนี้เลยนะคะ กับโปรลดสูงสุด สามหมื่น บาทด้วย คันนี้เข้าร่วมโปรของเราด้วยนะคะ ลดสูงสุด สามหมื่น นะคะ บอกเลยราคาดีๆแบบนี้จะไปหาที่ไหนได้นะคะ กับรถปี สองพันสิบเก้า ที อาร์ ดี นะคะ ตัวท็อปขับ สอง นั่นเองนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดแปด บอกเลยว่าต้องรีบต้องไวกันเลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่หาอยู่นะคะ เครื่องยนต์ดีนะคะ บอกเลยว่าปัญหาของ Toyota Fortuner จุกจิกนี่คือแทบไม่มีนะคะ นี่ คันนี้บอกเลยว่า ปี สองพันสิบเก้า รุ่นท็อปขับ สอง วันนี้การขายอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ แต่ไม่ใช่นะ กับโปรจองเท่าไหร่ลดเท่านั้นสูงสุด สามหมื่น บาท ลดไปเลย สามหมื่น เหลือเพียงแค่ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ได้ ที อาร์ ดี ไปขับราคานี้การบอกเลยว่าถูกมากนะคะ ใครอยากได้ต้องรีบต้องไวเลยนะคะ สภาพสวยมากๆ และอีกคันหนึ่งจะเป็นคันนี้นะคะ แต่คันนี้เนี่ย โอ้โห ตอนที่การรีวิวลูกค้ามาจองแล้วนะคะ เลยไม่ต้องรีวิวเลยนะคะ เพราะว่าติดจองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับ Toyota Leader V นั่นเอง สองจุดสี่ นะคะ บอกเลยว่าคันนี้ ไม่น้อยสภาพสวยติดจองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใครไม่อยากพลาดนะคะ สำหรับรถสวยที่ลูกค้าหานะคะ การบอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ เหลือ โอ้โห บอกเลย Fortuner เรานะคะ ไม่น้อยตัวท็อปสุด สภาพสวยๆ ให้ลูกค้าเลือกนั่นเองนะคะ และสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ต้องรีบต้องไวอย่าลืมนะคะ โปรจองเท่าไรลดเท่านั้น สูงสุด สามหมื่น บาทนะคะ ลูกค้าได้รับส่วนลดสูงสุด สามหมื่น เลย การให้จริงนะคะ ไม่ได้โม้นะคะ ไม่ได้แบบ เอ้ยคุณการจะให้เหรอ ส่วนลดต้อง สามหมื่น แต่ลูกค้าส่วนลด สามหมื่น นะคะ ลูกค้าได้อะไรอีก กับราคาพิเศษส่วนลดเยอะแล้วก็ของแถมนั่นก็คือฟรีนะคะ ค่าโอนค่าจัดนะ สองหมื่น บาท น้ำมันเต็มถังกล้องหน้าหนึ่งเครื่อง บริการช่วยฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ปี และที่สำคัญวันนี้การจะฟรีประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปีหรือว่า สองหมื่น กิโลด้วยนะ ลูกค้าท่านใดอยากได้การบอกเลยว่าต้องรีบต้องไวนะคะ และที่สำคัญลูกค้าที่อยากมาที่ร้านการบอกเลยง่ายมากนะคะ ร้านการอยู่ตรงเส้นบางบัวทอง ติดกับโลตัสไซน้อยนะคะ หรือนะคะ search ใน Google Map ก็ได้ค่ะว่าไลออนคาร์รถมือสองการปักหมุดไว้ตรงนี้แล้ว และลูกค้าที่บอกคุณการอยากได้มากๆ แต่ไม่สะดวกเข้ามาไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าการนะคะ ถ้าซื้อสดนะคะ โทรเข้ามาคุยกับเราเลยนะคะ การเนี่ยจะไม่บวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ฟรีค่าโอนให้ด้วย ฟรีน้ำมันเต็มถังขับรถกลับบ้านได้เลย หรือจะซื้อจัดไฟแนนซ์นะคะ อย่างที่การบอกฟรีดาวน์นะคะ แล้วนะคะ การจะมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าที่บ้านหรือที่ทำงานนะคะ พอไฟแนนซ์อนุมัตินะคะ บริการส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านบอกเลยว่าซื้อกับการเนี่ยส่วนลดก็เยอะมีแต่ฟรีกับฟรีเท่านั้นนะคะ แล้ววันนี้การรีวิวทั้ง สี่ คันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครอยากได้ Toyota Fortuner นะคะ บอกเลยห้ามพลาด เพราะการจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีฉีดยาฆ่าเชื้อนะคะ ก่อนที่รถสวยจะสู่ถุงมือลูกค้านั่นเองนะคะ แล้ววันนี้การรีวิวทั้ง สี่ คันเรียบร้อยแล้ว รบกวนลูกค้ากดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้การขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ